วันนี้เรามี product ที่เหมาะสำหรับคนรักบ้าน อยากให้บ้านสะอาดอยู่ตลอดเวลา แต่ขอความสะดวกสบายไปพร้อมๆกัน โดยตัวนี้ครับเป็นหุ่นยนต์ทำความสะอาดรุ่นท็อปที่สุดจากแบรนด์ Dreame ในรุ่น Dreame Bot L สิบ S Ultra มาให้ดูกันเลย ต้องบอกก่อนเลยว่าแบรนด์ Dreame ก็เป็นบริษัทในเครือ xiaomi ซึ่งเป็นแบรนด์ที่พวกเราคุ้นเคยกันอยู่แน่นอน และเป็นที่รู้กันว่ามักจะผลิตสินค้าหลากหลาย product ที่มีคุณภาพดี และเข้าถึงได้ง่ายสำหรับตัวหุ่นยนต์ที่เราได้มารีวิวกันให้ดูนั้นนะครับ ก็สามารถทำได้ทั้งกวาดพื้น ดูดฝุ่นและถูได้ภายในเครื่องเดียว สร้างแผนที่ได้อย่างรวดเร็วครับ หลบสิ่งกีดขวางได้อย่างแม่นยำ พร้อมทำความสะอาดตัวเองได้แบบเสร็จสรรพทุกขั้นตอน พร้อมสำหรับการใช้งานครั้งต่อไปเลยครับ กับราคาอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท คุ้มกับความฉลาดและความสบายแน่นอน ก็ไปดูรีวิวกันเลยครับสำหรับภาพรวมนะครับ ตัวหุ่นยนต์ทำความสะอาด แอล สิบ เอส Ultra ตัวนี้ก็จะเป็นหุ่นยนต์ที่มีส่วนทำความสะอาดทั้งหมด สาม จุด ก็คือแปรงปัดด้านข้างสำหรับกวาดฝุ่น แปรงด้านใต้เพื่อจับฝุ่นและดูดเข้าไป ซึ่งรุ่นนี้ก็จะมีแรงดูดที่ค่อนข้างสูงกว่าหุ่นยนต์ทำความสะอาดรุ่นอื่นๆ และส่วนสำคัญอย่างแผ่นม็อบสองชิ้นที่ทำหน้าที่ถูพื้น โดยใช้วิธีการถูพื้นแบบหมุนแล้วกดแผ่นม็อบลงไปพร้อมกับการลาก ทำให้ตรงนี้มีความสะอาดกว่ามือคนถูแน่ๆโดยสามารถจัดการฝุ่นและสิ่งสกปรกได้ทุกรูปแบบ ทั้งแบบแห้งและแบบเปียกครับ สิ่งที่ตัวนี้ทำได้ดีเลยก็คือการหลบหลีกสิ่งกีดขวาง ซึ่งเป็นธรรมดาที่ในบ้านเราเนี่ยจะมีสิ่งกีดขวางอย่างเช่นสายไฟ หรือบ้านใครมีเด็กๆเนี่ยมักจะวางของเล่นไว้ที่พื้น ตัวหุ่นยนต์ตัวนี้ก็มาพร้อมกับ แอล ดี เอส หรือว่า LiDAR Navigation ที่ทำงานควบคู่กับเลเซอร์สองเส้น และ เอ ไอ สามารถตรวจจับสิ่งกีดขวางและแสดงรูปภาพจริงที่ถ่ายจากกล้อง อาร์ จี บี ผ่านแอปพลิเคชันได้อีกด้วยครับ ต่อมาเราลองทำความสะอาดพื้นที่ฝุ่นขนาดค่อนข้างใหญ่ให้ดู ก็ทำความสะอาดได้ค่อนข้างดี ส่วนเรื่องปัญหาขนแมวหรือผม ที่เวลาทำความสะอาดแล้ว มักจะเกิดอาการพันไปกับตัวแปรง ตัวนี้ก็ออกแบบมาให้ดูดได้ดี และทำความสะอาดแปรงได้โดยง่ายครับ ส่วนเรื่องการถูพื้นก็เกินกว่าที่เราคาดไว้เช่นกัน อย่างตอนแรกนะครับ พวกเราคิดว่าการใช้แผ่นม็อบเล็กๆเนี่ยอาจจะทำได้ไม่ค่อยสะอาด แต่ที่เราทดลองคราบที่ค่อนข้างเลอะ ตัวหุ่นยนต์ก็ทำได้ดีครับ สามารถถูพื้นได้ค่อนข้างสะอาด เพราะมีแรงกดผ้าถูผสมไปกับการหมุนผ้าด้วยนะครับ เมื่อใช้น้ำยาทำความสะอาดร่วมด้วยก็ค่อนข้างทำได้ดีเลยครับ อย่างที่เรา test กันไปให้ดูเมื่อกี้ จะเป็นบนพื้นแข็งเพียงอย่างเดียว แต่หุ่นยนต์ตัวนี้ก็สามารถใช้งานบนพื้นพรมได้เช่นกัน ซึ่งพอตัวหุ่นยนต์ขึ้นไปบนพรมเนี่ยก็จะมีการยกแผ่นม็อบขึ้นสูงถึงเจ็ดมิลลิเมตรก็ทำให้ทำความสะอาดพรมได้โดยที่พรมไม่เปียกนะครับ มาต่อกันที่แท่นชาร์จกันบ้างนะครับ ซึ่งเป็นแท่นชาร์จที่ทำได้หลายอย่างมากๆ ไม่ได้เอาไว้ชาร์จแบตเพียงอย่างเดียวนะครับ แต่ก็จะมีส่วนที่เป็นไฮไลท์อย่างการทำความสะอาดม็อบถูพื้นโดยอัตโนมัติ พร้อมเป่าแห้งภายใน สอง ชั่วโมง ซึ่งช่วยป้องกันกลิ่นเหม็นได้ดี รวมถึงดูดขยะลงกล่องเก็บฝุ่นได้ ซึ่งเราก็สามารถเก็บฝุ่นได้นานสูงสุดถึง หกสิบ วัน โดยไม่ต้องคอยเททิ้งเรื่อยๆครับ นอกจากนั้นตรงนี้ยังสามารถเติมน้ำเปล่าและน้ำยาทำความสะอาดได้แบบอัตโนมัติ เพื่อเตรียมพร้อมการทำความสะอาดครั้งต่อไปด้วยครับ ซึ่งทั้งหมดที่เราเล่าก็สามารถตั้งค่าผ่านแอปพลิเคชัน Dreame Home ได้เพิ่มเติม รวมถึงการดูข้อมูลจำเป็นต่างๆได้อย่างละเอียด เดี๋ยวเราไปเล่นกันให้ดูเลยครับ มาดูเรื่องแอปกันบ้างนะครับ ตัว แอล สิบ เอส Ultra เนี่ยสามารถใช้งานผ่านแอปพลิเคชันได้ทั้ง Dreame Home และ Mi Home แต่ต้องบอกกันว่าตัว Mi Home เนี่ยจะใช้ฟีเจอร์ Camera Monitoring ไม่ได้นะครับ เพื่อความครบครันแนะนำว่าใช้งานในแอป Dreame Home จะดีที่สุดครับ ซึ่งแอปนี้นะครับเข้ามาหน้าแรกเนี่ยก็จะเป็นตัวเครื่อง พร้อมบอกว่าหุ่นยนต์เนี่ยกำลังทำอะไรอยู่ ถัดมาเป็นส่วนที่เราชอบมากๆครับ Camera Monitoring เป็นการจับภาพรอบๆผ่านตัวกล้องบนหุ่นยนต์ของเรา และสามารถส่งเสียงออกไปได้นะครับ ใช้ได้ทั้งดูน้องหมาน้องแมวที่บ้าน หรือว่าดูสถานการณ์ในขณะที่เราไม่อยู่บ้านก็ใช้โหมดนี้ได้เลยครับ พอจิ้มเข้าไปที่ More Action ก็จะโชว์เป็นแผนที่บ้านเรา ที่ตัวเครื่องทำการสร้างแผนที่เอาไว้แล้วนะครับ ถ้าเรามีหลายห้องหรือหลายชั้นก็จะสามารถเลือก Map Management ได้ ว่าเราใช้งานเครื่องดูดฝุ่นอยู่ที่ส่วนไหนระหว่างการทำงาน เจอสิ่งกีดขวางอะไรบ้าง ตัวหุ่นยนต์ก็จะถ่ายรูปมาให้ดูว่าสิ่งนั้นคืออะไร เราก็สามารถดูข้อมูลได้ในแอปเลยครับ ถ้าสมมุติชั้นนั้นมีหลายห้องก็สามารถเลือกได้ว่าจะทำความสะอาดเฉพาะห้อง ทำความสะอาดทั่วทั้งบริเวณหรือว่าเลือกเฉพาะโซนก็ได้นะครับ ซึ่งถ้าบริเวณไหนไม่อยากให้ตัวหุ่นยนต์เดินเข้าไปก็สามารถเซต Virtual Wall หรือว่า No Go Zone ขึ้นมาได้นะครับ หรือสามารถตั้งค่าให้เป็น No Mop Zone ไม่ต้องใช้โหมดถูพื้นในบริเวณที่ต้องการได้เช่นกันครับ หรือถ้าในบ้านเราเนี่ยแต่ละห้องมีพื้นที่แตกต่างกัน ก็จะมีโหมด Customize Cleaning สามารถกำหนดได้ว่าแต่ละห้องเนี่ยจะให้ทำความสะอาดแบบไหนบ้าง ทำทั้งหมดกี่รอบ ความแรงของการดูดฝุ่น ความชื้นของแผ่นม็อบ ก็ปรับได้ทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่งการตั้งค่าทำความสะอาดต่างๆ ก็สามารถเข้าไปตั้งค่าได้ใน Cleaning Mode เลือกว่าให้ถูพื้นดูดฝุ่นไปพร้อมกัน หรือทำงานแยกกัน รวมถึงแรงดูดฝุ่น แล้วก็สำหรับบ้านใครที่เป็นพื้นไม้กลัวแผ่นม็อบจะเปียกเกินไป ก็สามารถปรับความชื้นของแผ่นม็อบได้ในนี้เลยครับ นอกจากนั้นครับใครที่อยากสั่งการด้วยเสียงเนี่ยตัวนี้ก็รองรับ Voice Assistant ทุกเจ้าเลยครับ ทั้ง Siri Amazon Alexa และ Google Assistant ก็เลือกอุปกรณ์เพิ่มในแอปผู้ช่วยเสียงของเราได้เลยครับ
เริ่มทำความสะอาด
สรุปกันเลยแล้วกันครับ กับหุ่นยนต์ทำความสะอาด Dreame Bot L สิบ S Ultra ก็รู้สึกว่าตัวหุ่นยนต์เนี่ยทำได้เกินความคาดหมายเลยครับ ทั้งเรื่องการดูดฝุ่นที่ทำได้ดี แรงดูดค่อนข้างเยอะเมื่อเทียบกับรุ่นอื่นๆ แต่ที่พวกเราเซอร์ไพรส์ก็คือการถูพื้นที่ค่อนข้างสะอาด การเพิ่มน้ำยาทำความสะอาดได้ ซึ่งรุ่นอื่นๆเนี่ยยังไม่มีฟังก์ชันนี้มาให้นะครับ การสร้างแผนที่ก็ค่อนข้างเคลียร์ชัดเจน และก็มีความละเอียดในการตั้งค่าต่างๆ ใช้งานได้ง่ายเลยครับ หลักๆก็ใช้งานแบบ auto ได้เกือบทุกขั้นตอนรู้สึกได้ว่าสะดวกมากๆครับและช่วยลดระยะเวลาการทำความสะอาดบ้านได้เยอะมากๆ ถ้าใครอยากได้หุ่นยนต์ที่เป็นตัวจบซื้อทีเดียวได้ครบทุกอย่างพวกเราก็แนะนำตัวนี้เลยครับ หากเพื่อนๆสนใจรุ่นนี้นะครับ ทางแบรนด์เขาก็จะมีส่วนลดให้แฟนๆช่อง Mercular จำนวน แปดร้อย บาท ซึ่งสามารถติดตามรายละเอียดจากด้านล่างนี้ได้เลยครับ หรือถ้าอยากได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติม สามารถคลิกลิงก์ที่เราแนบไว้ได้เช่นกัน ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับ channel ของเรา Mercular ด้วยนะครับแล้วยังไงพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ